สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะ อ่า ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับพี่น้องบักไหลพูดนะ อ่า ตีงูต้องตีให้ตาย เออ อย่าตีพร้อมกา <laughs> เออ เอาเลย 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 อืม นะ เออ ถ้ากูโดนก็อ่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายมันพูดแบบนี้นะอ่าตีงูต้องตีให้ตายมันพูดนะเอากูให้มันคักๆเด้อเอากูให้มันลงเด้อมันว่าเออนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะบ่ย่านจักเม็ดกูถ้าฟังคลิปมึงอยู่บักนี่อ่าข่อยรอฟังคลิปมันอยู่จิวเอ้ยนะ <laughs> ข่อยถ้าฟังคลิปมันอยู่ครับผมนะเอออ่าบุญอ่าบุญบุญบ่มีเลยบ่มีอ่าบ่มีบุญมาเออครับผมอีบุญบ่มี <laughs> ไหลเบื่อเลี้ยงอ๋อมันเลี้ยงค้านเลี้ยงงัวเออมันค้านพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันค้าน อืม มันบ่ย้านจักเม็ดเลยนะครับ กูถ่าเบิ่งคลิปมึงอยู่มื้อนี้มึงบ่เปิดเลย กูบอกให้เปิดจั่งใดมันก็สินั่นแล้วพุ่นน่ะถ้ารับซองขาวพุ่นเด้อครับ มันสิเปิด <laughs> ถ้ากูรับซองขาววันไหนแล้วกูเปิดวันนั้นล่ะอ่ามันบอกว่ากูรับซองขาววันไหนกูเปิดวันนั้น อ่าพุ่นน่ะพี่น้อง เอฟ ซี เขาเอามึงคักๆนี่น่ะเขาออกมาเยาะเย้ยอยู่นะพวกห้าหกตัวนี้เขาว่า <laughs> โอ้ยค่าตัวค่าหัวแพงเท่าไหร่เนาะหกหมื่นบ่ได้เนาะอ๋อค่าหัวหกหมื่นเนาะตกคนละหมื่นนะนี่เนาะค่าหัวเนาะอ๋อกับอ่าค่าหัวก็แพงอยู่นะไหลเนาะหกหมื่นเนาะอืม หรือจ่ายหรือจ่ายไปก่อนหกหมื่นหรือยังไงไหล หรือมีอีกบ่ <laughs> หรือมีก๊อกสองก๊อกสามอีกติอ๋อเอาเก็บคนละหมื่นก่อนแบบนี้บ่โอ้จ่ายเป็นงวดเป็นงวดไปแบบนี้บ่ไหลหรือยังไง <laughs> เอาเลย เอาเลย เอากูเลย เออ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย เออ เอาแม่จัดมา กูไม่กลัว อืมบ่ย้านตีงูต้องตีให้ตาย มันพูดแบบนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ่า จะเป็นยังไงจะอะไรต่ออ่าคลิปแช่แข็ง เปิดบ่ได้ช่างตั้ม <laughs> ว้ายตายแล้วนะ เงินทุนอ่าก็มีแล้วยอดคนดูช่อง YouTube ก็เพิ่มต่อไปก็ได้เงิน YouTube ต่ออีกอ่าแล้วแต่หัวมันแหละพี่น้องเนาะอีบนโมมี่ก็แล้วแต่มึงบาดนี้อ่านะ มึงออกมาแล้วก็วิดกรรมวิดเวรมึงบาดนี้ <laughs> นะ อืมมึงก็มาขายของแล้วบัดนี้ อ่า เขาสิบ่ตาสวดโลกโลโลกโลใช่มึงที <laughs> ขนาดตอนนั้นมึงก็มาขายของเขาบ่เว้านำมึงแม่นบ่เข้าใจบ่เออมึงว่าจังใดกว่าเขาบ่เว้านำมึงติเออมาขายของแข่งเขาเขาบ่เว้านำมึงติ <laughs> อืมอ่าฝั่งนู้นก็มีการขายของโอ้ยมาลึงตึงทืดนะครับ ตอนนี้เนาะเออขายของมาลึงตึงทืดนะครับ <laughs> โอ้โอ้เนาะ เอฟ ซี หลายขนาดเนาะเออขายของนะเออมึงก็หาอะไรมาขายเออนะ อืมนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันโอ้ยวันนี้อียานเข้ามาเด้อนะครับ พี่น้องอียานเข้ามานะ ในช่องหมากไหลนะครับ วันนี้นะเออเข้ามา อืม เข้ามาเม้นเปิดเปิดเปิดอืมเปิดเปิดให้เปิดคลิป เปิดคลิป เปิดคลิป เปิดคลิปอ่ะอียานเข้ามาอ่าเหมือนเข้ามาให้มันด่านะครับพี่น้องมันจะได้แสงนั่นแหละอ่าพรุ่งนี้มันจะได้พูดต่อ <laughs> เออเข้าไปหาหมากไหล อืมเพราะอะไรหมากไหลมันมันจะได้พูดต่อไหมเอ่ออันอียานจะได้เอาไปเลยเอาไปเป็นคอนเทนต์ มันจะมาพูด มันจะเอามาบรรบรรยายเข้าใจบออ่านี่นี่นี่พูดในอีฉันอย่างนั้นพูดในอีฉันอย่างนี้อ่านะ <laughs> โอ้รู้แล้วต้องขายลายหัวเผือก หัวมันตีจักจีไปขายยังแล้วครับ ผมจะไม่รู้มันจะขายอะไรเลยนะ <laughs> อืมขายนอแตดก็บ่ได้แล้วบัดนี้มันมีปัญหาบัดนี้ โอ้ยตายตายเอาเอาอันนี้มาขาย เออ <laughs> เออนะครับ ก็นี่แหละครับ ประเด็นการฟ้องการร้องนะครับ ตอนนี้เนาะเออ กูจะกลัวเด้ขนาดแม่กู <laughs> ขนาดแม่กูก็สิฟ้องฮอดแม่กูบ่ว่า <laughs> โอ้ยตายแล้วเนาะ <laughs> อืม กูสิพาเดี๋ยวไปอองลองอองลองนี่ล่ะสูสองคนนี่นะอ่านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เขาว่าแบบนั้นได้นะเขาบ่ได้จงบ่เม็ดได้นะนะเออข้อหาหยังมาเว้าพื้นกู <laughs> โอ้ยตายนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ข้อหามาเว้าพื้นกูมีไหมกูสิเอาไปน้ำเดียวแหละทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> กูสิเอาแม่มึงไปนำอืมนะ นะครับ <coughs> อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเนาะอ่าทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี เออนะครับอ่าอียานก็โอ้ยเสนอหน้าเข้าไปช่องบักไหลนะครับ <laughs> วันนี้ โอ้ฟ้องอ่าฟ้องแม่เก่า เพราะอ่า เพราะมีแม่ให้ซื้อ โอ้เออจากเซเว่นบอกคือจังได <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับ โอ้มันซื้อได้เนาะอืมนะครับ เอฟ ซี อ๋อซื้อง่ายแต่เนาะซื้อพ่อซื้อแม่ใหม่ซื้อพ่อใหม่ก็ได้ ซื้อแม่ใหม่ก็ได้บาทนี่อ่าไปกอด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 แล้วบัดนี้ครับผม <laughs> เออ ไปกอดแม่ใหม่ติ โอ้ แม่เก่านี่ โอ้ ไปเข้าข้างบักไหล ก็เลยเครียดแม่นบ่ เครียดแต่ชุดทหารพู้นเนาะ เออ สามสิบปีแห่งความหลัง <laughs> ยังเอามาพูดอีกนะพี่น้อง เอฟ ซี ยังมาพูดอีกเนาะ สามสิบปีแห่งความหลังนะครับ เอฟ ซี อ่าถ้าบ่เว้ามันก็สิลืมแม่นบ่กูคาใจกูไหลให้กูเว้าแหน่บ่เรื่องชุดทหารมันได้มาจั่งใดเออ เป็นใหญ่คือแพงมึงแท้อ่าคือแพงมึงแท้ <laughs> อืมเงินบ่มีก็ยังไปขอซื้อให้มึงปัดบักไหลออกมาพูดนะพี่น้อง เอฟ ซี เงินเล่มมันมันบัดนี้เงินร้อยแปดสิบแม่มันตืมให้ยี่สิบบาท เออนั่นละพี่น้อง เอฟ ซี ความมันก็เลยแตกออกมานะครับ <laughs> เออ มาจากชุดทหารอ่าติดใจมาสามสิบปี วันนี้ขอพูดบ้าง ขอพูดบ้างทำไมรักแต่ไอ้ไหลคนเดียว เออ เพราะอะไรลูกชายคนเดียว ถ้าไม่มีมึง กูคงไม่ได้เกิด <laughs> โอ้ยตายแล้วไหลเอ้ยจำนี่เขาก็ยังอิจฉามึงเนาะโอ้ตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เออเออชุดทหารเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้ย <laughs> ชุดทหารเป็นเหตุนั่นแหละพี่นาเออสามสิบปียังเอามาเว้าอยู่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะยังเครียดยังแค้นแม่อยู่ครับ ไปซื้อให้มันให้นางชุดทหารน่ะนะเออ แขนฝังดิน โอ้ย แขนฝังหุ่น <laughs> เออ นี่ละพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม มาตั้งแต่ชุดทหารนี่ล่ะเป็นเหตุนะครับนะ ว่าแม่นี่แพงบักไหลแพงแพงคักแพงแน่เออเออบัดเว้าบัดนี้ เสื้อกาสมอกูก็ซื้อให้อยากได้ไปได้กูก็ซื้อให้เออลูกแพงคู่คนผัดว่าบัดยายเว้าผัด โอ้ยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เออนะ ไม่รู้แหละครับเนาะไม่รู้ยายไหนใครไหนแหละครับ ตอนนี้เนาะอ่าเราก็มาพูดเรื่องหนังเรื่องอ่านิทานเราต่อไปนะ โอ้แค้นฝังชุดทหาร โอ้ <laughs> โอ้ยเนาะภาษาชุดทหารกับอิสามึงเนาะไหลเนาะอ่านะมึงนี่เนาะเกิดมาเป็นอ่าขวางหูขวางตาเขาเนาะเออเกิดมาอ่าเขาเรียกว่าอะไร เกิดมาเป็นเป็นอุปสรรคเขาเนาะมึงเนาะ <laughs> เออ ยังหาว่ามันนี่ได้ มันลูกชายคนเดียวพ่อแม่แพงอะแพงมันผู้เดียวบาดนี่อ่านะบัดมันไปบวชพี่น้อง เอฟ ซี มันไปบวชได้บัดนี้อ่ามันก็ไปบวชแต่น้อย มันก็พากพ่อพากแม่ไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอืม ถ้าเป็นเด็กนะพี่น้อง เอฟ ซี จะคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ใช่ไหมอ่ามันก็พากพ่อพากแม่ไปไปบวชนะครับพี่น้องเนาะก็ถือว่ามันตั้งใจอยู่พี่น้อง เอฟ ซี มันตั้งใจอยู่บวชได้สิบสี่สิบห้าพรรษานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมันก็เชื่อพ่อเชื่อแม่มันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ไม่อยากให้พ่อมันนี่ พ่อแม่มัน อ่าเสียเงินเสียทองนะครับ ในการอ่าเรียนหนังสือก็ อ่ามันก็ไปบวชเรียนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เออมันก็ไปบวชเรียนบ่อยากยากพ่อยากแม่เข้าใจบ่ <laughs> เออนะครับนะ